สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ยูโรเทปราปอนด์และทองคำและบิตคอยน์ประจำที่ 2 มกราคม 2566 นะครับกับ ขออภัยครับ 2 มกราคม 2567 นะครับ กับสถาบันที่ให้คำปรึกษาด้านตลาด ฟอเร็กซ์ FXpfx-Learning มาดูที่ยูโรนะครับ ยูโรเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการย่อลงมานะมีการย่อลงมาก็ มีโอกาสที่จะลงต่อมานะข้างล่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าราคาสามารถหลุดแนวรับที่ 1.10020 ได้เนี่ยมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับแต่ก็ต้องลุ้นนะครับว่าถ้าเกิดราคาสามารถตั้งฐานที่ 1.10020 ได้เนี่ยราคาจะดีดตัวขึ้นมาตรงนี้ไหมนะครับ ผมก็ยังคงลุ้นที่ 1.10651 นะครับผมก็ต้องดีดตัวขึ้นมานี่ แต่เกิดว่าไม่ดีดนะครับไม่ดีดตัวขึ้นมาก็จะขึ้นมาแค่นี้นะครับ ตรงเลน ตรงนี้แล้วลงต่อนะครับผมมี2ทางแค่นั้นเองนะครับ ดูที่ปอนด์เช่นกันนะปอนด์จะเห็นว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะ เริ่มถูกเทขายมาตั้งแต่ต้นปีเลยนะราคา ลงมานะพอสมควรนะแล้วก็ราคา ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันไม่ผ่าน เพราะมันยัง อาจจะขึ้นยังมาไม่ถึงนะแต่ราคามันก็จะลงมา แล้วนะก็ มันก็คือขึ้นมาแค่นี้เองนะ ลงมาแล้วแล้วก็ราคาก็มีโอกาสที่จะลงต่อมาที่ 1.26 นะ701นะ ประมาณนี้เลยนะสำหรับ ปอนด์นะครับ ดูที่ทองคำนะทองคำเริ่มปรับตัวขึ้นนิดนึงนะ หลังจากที่ราคาเนี่ยถูกเทขายลงมาจากที่ราคาขึ้นไปทดสอบที่ 2,075 นะไม่ผ่านราคาก็ย่อลงมานะแต่ราคาก็ดิ่งตัวขึ้นมาอีกรอบนึงนะ หลายคนนะบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเตรียมเซลล์แล้วนะสำหรับต้นปีนี้นะแต่ผมก็ยังมองว่าสามารถขึ้นไปต่อได้อีกนิดนึงนะครับก็ต้องมาลุ้นกันที่ 2,117 นะแต่ JP Morgan นะ ได้วิเคราะห์ว่าทองเนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อถึง 2,300 เหรียญเลยนะครับก็เดี๋ยวก็รู้กันนะว่าจะเป็นยังไงแต่ยังไงก็ดีนะในปัจจุบันตอนนี้ราคาเริ่มที่จะ rebound ขึ้นมานะก็ต้องลุ้นที่แนวต้าน 2,075 นะแล้วก็ตรงเบรน 2,088 เหรียญด้วยกันนะครับผมประมาณนี้เลยสำหรับทองคำ มาดูที่ Bitcoin โอ้ตั้งแต่ เปิดมาก็ขึ้นเลยนะอย่างที่ผมได้แจ้งไปครับใครที่ ซื้อไว้ที่ 4 รอขายที่ 48,000 ยังไงคุณก็ สบายใจแล้วนะใครที่ตราบใดที่ราคาไม่หลุดตรงนี้เนี่ยคนที่ผมได้บอกก่อนที่จะ เข้าปีใหม่นะก็คือว่า ให้ปิดซะถ้าเกิดว่าราคาหลุดตรงนี้ถ้าใครยังไม่ได้ปิดนะตรงนี้ก็สามารถถือต่อไปได้ ผมก็ยังคงมองที่ 48,000 อยู่นะผมประมาณนี้เลยสำหรับ Bitcoin และ 3 คู่นะครับ สำหรับใครที่อยากจะเรียนการเทคนิค กับจัมเปิลติดต่อจัมเปิลที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยเช่นเดิมนะผมก็ สวัสดีปีใหม่กันทุกท่านด้วยนะขอให้ปีนี้นะเป็น ปีที่ได้รับ ความ ผลกำไรอย่างสูงสุดนะแล้วก็อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ